ถ่ายทำสารคดีต่อ video เลย
เอาดึง ดึงบากามาเนี่ยลาดข้างในเลยนี่นะ
อันนี้เป็นการในพิธีอุปสมบทของนายพิพัฒน์ภูมิยิ้มแฉ่งนะครับ
หมดจบพอ
บรรยากาศเป็นด้วยความซาบซึ้ง ไปช่วยหน่อยไหม ไปกราบตีน
ยังจะกลับตรงไหน
ไปถ่ายให้กูหน่อย
ไปแล้ว
เราจะตามกันเข้าไปดูครับ
ไงครับไงครับ
เราตามเข้าไปดูครับรายการนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากครับ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ได้เวลาที่จะได้อาบน้ำนาคนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ไม่เอาด้วย
ถ้าอาบน้ำนาคเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญ
นี่คือรายการตามไป
ญาติผู้ใหญ่นะครับได้ขึ้นมาบนศาลาการเปรียญเพราะว่าในช่วงนี้เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีนั้นเราจะได้มีพิธีการแสดงพระธรรมเทศนาของนาคเหมือนกัน ครับซึ่งเวลา 9 นาฬิกานั้นเราจะได้นำนาคเข้าสู่วัด
คุณเห็นหุ่นของพิพัฒน์ภูมิแล้วคุณรู้สึกยังไงครับ
ได้นำนาคเข้าสู่เสมา
หิวครับ
นะครับ เข้าโบสถ์เพื่อทำพิธีอุปสมบท เป็นพระภิกษุใหม่ต่อไป ดังนั้นเพื่อเวลาที่เราได้เตรียมไว้ตามกำหนดการจะได้ทันท่วงทีนะครับ
เกิดการ
ก็ขอเรียนเชิญ นะ คุณย่าคุณยายคุณตา
มันเหมือนแบบเคยอ่านหนังสือพวกการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะ
บิดามารดาญาติผู้ใหญ่ป้าน้าอาที่เคารพนับถือทุกท่าน
มันเป็นเหมือนตัวขี้
สวยอ่ะ
ที่ได้มาร่วมอนุโมทนาในงานอุปสมบทของ
อะไรครับ มันเกิดอะไรขึ้น
ผมเห็นแล้วหิวครับ
พ่อนาคพิพัฒน์ภูมิหรือนาคปั๊ม
ข้าวเช้าผมก็ยังไม่ได้กินครับ
ยิ้มแฉ่งในวันนี้
ผมอยากกินครับ
หลังจากรับประทานอาหารแล้ว
แล้วนั่นเขาเรียกว่าอะไรครับ
เบคอน
นะครับรับประทานอาหารซึ่งวันนี้นั้นท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามานะครับก็เรียนเชิญบริเวณทางด้าน